สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะเข้าสู่เกม Backflip Mate นะครับเนาะเกมนี้จะเป็นเกมการตีลังกาให้ตรงตามเป้าหมายที่เขากำหนดไว้นะครับเนาะเอาเป็นว่าเฮามาลองเล่นกันเลยดีกว่า โดยเกมนี้มันจะมีอยู่หลายด่านครับทุกคน ก็จะมีเทิงด่านจิมด่านโรงยิมนะครับเนาะเขาเอิ้นว่าจิมครับทุกคนแล้วก็ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านเอ่อตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มีรถยนต์นะครับเนาะแต่ว่าด่านต่อไปเราต้องปลดล็อกอีหยังบางอย่างครับทุกคน แล้วก็สิมีหลายด่านครับบ่ว่าสิเป็นด่านเมืองด่านทะเลทรายด่านทะเลทรายด่านสุดท้ายครับจะเป็นด่านที่แบบกว้างใหญ่ที่สุดเนาะครับเนาะส่วนด่านตรงนี้ ส่วนด่านคำว่า country นะครับเนาะก็จะเป็นด่านเมืองนะครับเนาะส่วนด่านคำว่า city จะเป็นด่านเมืองใหญ่นะครับเนาะเอาเป็นว่าผมสิพาทุกคนมาลองเล่นด่านแรกกันเลยครับด่านจิมไปกันเลย แต่จะเห็นได้ว่าในการเล่นครั้งแรกมันจะมีจุดที่เขากำหนดไว้ให้ก็คือเราต้องตีลังกาตรงจุดที่เขากำหนดครับทุกคน โดยกดตรงนี้นะครับอือคืออะจืบเรียบร้อยง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี่ของเรานะครับเนาะก็จะเป็นตัวเปลี่ยนระยะการโดดนะครับเนาะอย่างเช่นเราสิเปลี่ยนหม้องนี้แม่นบ่ครับเราก็สามารถเปลี่ยนปึ๊บนั่นมันก็จะเป็นตามที่เรากำหนดไว้ครับทุกคน
Okay.
หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนตรงข้างล่างก็สามารถเปลี่ยนได้ครับมันสิมีอยู่สองลักษณะในการโดด โดดปึ๊บมันก็สิเปลี่ยนท่าทางอีกท่าท่าหนึ่งโดดอีกปึ๊บมันก็สิเปลี่ยนท่าทางอีกท่าท่าหนึ่งในกรณีนี้เราสิใช้กับระยะความความสูงนะครับเนาะแบบความสูงสูงคักเลยเราสามารถใส่ได้ทั้งสองกรณีครับแต่ว่าในกรณีที่ความสูงบ่สูงเท่าใดเราสิใช้แค่กรณีเดียวคือประมาณนี้ครับทุกคนเอาเป็นว่ามาลองเล่นกันเลยดีกว่า เล่นไปเรื่อยๆครับทุกคนมันก็สิมีเอ่อความยากขึ้นจักหน่อยระยะการโดดหรือระยะอิหยังก็ตามมันก็สิมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนเห็นบ่ครับได้สิเห็นได้ว่า มีการขึ้นไปง้อยเทิงเอ่อสนามนี้เนาะครับเนาะนี่ครับทุกคนเฮือเรียบร้อย และขนาดยังบ่พอครับทุกคนฟังตรงนี้เราก็สามารถปรับระยะความเร็วความช้าก็ได้ครับ หรือสิสามารถปิดเพลงปิดหยังก็ได้ครับทุกคนงั้นคันซั้นเรามาลองทดลองกันกันเลยดีกว่านี่ครับก็สิมีความช้ายืดหยุ่นจักหน่อยจึ๊บหรือจะเราสิช้าคักกว่านี้ก็ได้ครับทุกคน โอเค ส่วนฝั่งตรงนี้เราสามารถ replay เบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับว่าในการโดดของเรามีความเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ มาด่านที่สูงที่สุด โอ้โห สูงอย่างนี้ใครจะกล้าโดด กล้าโดดไหมครับ เออผมเป็นนักกีฬาตีลังกามานานกว่า สามสิบ ปี ผมยังไงผมก็กล้าโดดอยู่แล้ว เอางั้นเชิญเลยค่ะอะจึ๊บโอ้โห อย่าให้พลาด พลาดแค่นิดเดียว สามารถมันได้ได้นะ โอ้โห ยิ่งสูงยิ่งมีความแบบ โอ้โห รอดนึกว่าจะตายซะแล้วนะฮะ เอาละจังหวะนี้เราจะผ่านหรือไม่ผ่าน เออโอ้โห ขั้นตอนในชีวิตจริงนี่ก็สิบ่รอดครับทุกคน ตายตายมาเริ่มใหม่ครับ จังหวะนี้จึ๊บ ง่ายๆสบายหรือ ผมทำได้ง่ายอยู่แล้ว ผมเป็นนักกีฬามาก่อน โอ้โห นักกีฬามาก่อน นักกีฬาหรือนักกีฬาร่างกายอยากทำจะหู ชึบเรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ ขั้นเฮาเล่นขั้นไผเล่นชินเราก็สามารถเล่นเล่นแบบบ่ต้องแบบอันนี้ได้ครับทุกคนแบบชินไปเลย ง่ายๆ โอเค ตอนนี้ สิผ่านหรือบ่ผ่านมาเบิ่งกันเลย โอ้โห เกือบเป็นบอลอดครับตอนนี้ ตารางตาราง นี่ครับ ในกรณีนี้เขาสามารถใส่ฝั่งนี้ได้ครับสองท่าทางครับทุกคน เพราะว่ามีความสูง แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่ในด่าน city นะครับเนาะด่านเมือง เพราะว่ามันมีความสูงหลายกว่านี้ครับทุกคน ตอนเย็นมาออกกำลังกายที่ตู้คอนเทนเนอร์ มาซ้อมซะหน่อยวันนี้ ซ้อมซ้อมจึ๊บโอ้โห ไม่ตรงตามเป้าหมาย ซ้อมครับซ้อมทุกคนซ้อม เลิศผ่านผ่านจากนั้น จึ๊บ ผ่านอยู่แล้วผ่านอยู่แล้ว จังหวะนี้สิผ่านหรือบ่ผ่านโอ้โหตรงตามเป้าหมายครับทุกคน และนั่นยังบ่พอความยากก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากจุดที่เราอยู่ตื้นๆตอนนี้เราก็จะอยู่หม้องสูงๆครับทุกคน ซึบ เราจะเห็นในประตูเขาได้เหนื่อยสูงส่ำใดโอ้โห ถ้าเป็นแบบกดผิดพลาดนี่คือคือแบบบ่รอดเลยชีวิตจริงนี้อย่าเฮ็ดเด็ดขาดครับทุกคนอันตรายครับ จากนั้นใกล้สิผ่านแล้วใกล้สิผ่านแล้วโอ้โห นี่ละจุดที่จะสิตายได้ได้ง่าย จุดนี้คือกัน นั่นว่านั่นให้เบาตายจ้อย โอ้โหอยากสิบอกทุกเกมนี่สุดยอดโอ้โหอุ้ยอุ้ย อุ้ยว่างันนี่เกือบเป็นเกือบเป็นบอลอดว่างันนี่แบบดักย่อขึ้นสิเลยวะ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็พอแค่นี้ก็ก่อนกันแล้วกันเนาะครับเนาะเพราะว่าด่านสองด่านผมเล่นผ่านแล้วแต่ว่าด่านที่สามมันต้องให้ปลดล็อกอหย่างบางอย่างครับมันถึงสิสามารถปลดล็อกด่านนี้เล่นได้ครับทุกคนด่านนี้ก็สิมีหลายด่านครับอย่างที่ผมได้อธิบายไว้ข้างต้นมาแล้วนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนั่นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะและหวังว่าคลิปหน้าผมจะมีเกมอย่างดีๆมาให้ทุกคนได้เบิ่งอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเนาะและอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกครับทุกคนเกมนี้เป็นเกมแบบโดนแล้วเด้ครับผมตะกี้ผมก็เคยเล่นในแท็บเล็ตเนาะผมก็โหลดมาเล่นม่วนๆครับทุกคนผมเลยมาลองเล่นให้ทุกคนได้เบิ่งเอาเป็นว่าสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายไปกันเด้อครับ